สวัสดีค่ะคุณแอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแอนคะ ไม่ทราบว่าคุณแอนเอ่อชมรายการเรามานานหรือยังคะ
ค่ะ ก็เอ่อได้ประมาณสองเดือนนะคะ
อ๋อสองเดือนแล้วนะคะ คุณแอนไม่ทราบว่าเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นครอบครัวบาร์โคนี่ไปแล้วหรือยังเอ่ย
ค่ะ เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณแอนนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวไหนอยู่อะคะ
ค่ะ
ต้องบอกท่านผู้ชมละ เพราะว่าเป็นสมาชิกไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะก่อนอื่นก็คือ
ค่ะ
คือเอ่อใช้ตัวอื่นมาก็ เราก็ยัง คือไงอะแบบว่า ใช้แล้วแบบ มันไม่ดีอะค่ะ
หมายถึงว่าใช้ตัวอื่นก่อนหน้านี้มาก็คือมันไม่ดีใช่ไหมคะ
คือ ใช่อะค่ะใช่ทีนี้คือใช้มาหลายยี่ห้อแล้วอะค่ะแต่ว่า
ค่ะ คุณแอนคะงั้นถามนิดนึง ก่อนหน้านี้คุณแอนมีปัญหาอะไรมาก่อนคะ
คะ สิวเต็มเลยค่ะสิว
ใบหน้า เป็นสิว สิวเต็มหน้า
สิวนี่ขึ้นแบบทั้งสิวเสี้ยนสิวอักเสบสิว
มีจุดด่าง อืม
อุดตันสิวหัวดำคือทุกสิวอะค่ะ
อ๋อ อ๋อคือตระกูลสิวนี่อยู่บนใบหน้าเราใช่ไหมคะ คุณแอน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เป็น้มาหกปีแล้วค่ะ
โอ อ๋อ ก็คือทั้งเป็นสิวอักเสบ สิวเสี้ยน สิวหัวดำ สิวหัวขาวอะไรเงี้ย
ใช่
ก็คือเป็นหมดเลย อยู่บนหน้าของเราอ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ คือ
ค่ะ
คือเราใช้มาแบบมันมันเหมือนกับว่าแพ้หรืออะไรเงี้ยมันแสบแล้วมันก็โห่เห่อขึ้นนะคะมันไม่ดีขึ้นเลยแล้วทีนี้
อื ม อ่าค่ะ
คือก็มีสายโฟนอินอะไรเงี้ยแหละค่ะแล้วก็คุณซูซานพูดจนแบบอยากจะแบบใช้แบบแล้วก็เป็นสมาชิกอะค่ะ
ค่ะ อยากสัมผัสเออ ค่ะค่ะ
คือดูมาสองเดือนแต่เพิ่งเออสมัครไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาก็น่าจะประมาณสักอาทิตย์กว่าๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคะ พอเราได้มาสัมผัสผลิตภัณฑ์บาร์โคนี่สิวเริ่มยุบตัวลงหรือยังคะ
ก็สิวเสี้ยนนะคะมันแห้งอะค่ะ
อ๋อ คือสิวเซียนเริ่มหายไปละ
ก็ก็คือแบบใช้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือรู้รู้สึกเลยตื่นเช้ามานี่เจอ
เริ่มแห้ง ค่ะ
แห้งเลยอะค่ะสิวแล้วก็สิวอักเสบก็แบบยุบแล้วก็แห้งเป็นสะเก็ดอะค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ ก็คือเหมือนเรียกว่าจากที่มันเป็นหนองเป็นอะไรมันก็เริ่มแห้งตัวลงใช่ไหม่คะ?
ใช